โอเคแล้วครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับดอมโทเรโต้นะฮะนี่เลยครับ Charger ฮะ Charger รถ Charger นะครับ รถในดอมรถของดอมนะครับ ที่มีเครื่องติดอยู่กระบะนะครับ อันนี้ยังไม่แต่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าถ้าแต่งแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ คันนี้ก็ add-on เหมือนเดิมครับ โอเคอุ้ยแรงงั้นอ่ะ เราก็ไปที่ร้านแต่งรถกันก่อนเลยนะครับ โอเคเราว้าไปเหมือนเดิม กึ๊บจุดเดิม <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ก็ เปลี่ยนเป็นแฟรงกินด้วยนะครับมิเชลก็ได้ไอ้ไมเคิลก็ได้ ติดอ่านเป็นมิเชลเนี่ย โอเคเดี๋ยวเขาดูเลยว่ารถคันนี้มันมีอะไรแต่งบ้างครับ
What brings you in today?
แจ๋วแจ๋วคันนี้แจ๋วเลยนะครับ
Should be running better than ever.
ก่อนอื่น มาแต่งเกาะไอ้พวกนี้แต่งมาไม่ได้ใช้อะไรหรอก ข้างหน้ามีอะไรมั่ง แจ๋วเลย เอาสีดำนะครับ ผมว่าอันนี้ดีกว่า
You got great taste.
แล้วก็อันนี้คืออะไร แบบไหน แบบนี้ละ กันนะ
If that car was a woman, I'd kiss her.
แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อไฟ ผมจำไฟได้นะครับ ไฟ มันจะเป็นแบบไหน แบบนี้มั้ง ใช่ครับ แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว โอ้โห สปีดเต็มเลย แล้วก็อันนี้อะไร ท่อเดิมผมว่าสวยกว่านะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลองแต่งดูแล้ว ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้เป็นไฟ ไฟอันไหนวะ นี่อันนี้ เหมือนในรถของดอม ทอเรโต้เลยนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไง เฮ้ย อันไหนเฟี้ยวกันวะ แบบนี้แล้วกัน
Looking sharp.
อันนี้แต่นะครับ อันนี้คืออะไร เฮ้ย โอ้โห รถไฟยังสวยอ่ะ นีออนไม่เอานะฮะ รถทอเรโต้ไม่แว้นอ่ะ ป้ายทะเบียนสีดำนะครับ อันนี้คืออะไรสีเนาะ หลังคาเดิมสวยกว่านะครับ อันนี้สปอย ไม่เอาดีกว่า โหลดต่ำนิดนึงครับ อันนี้เหมือนเดิม เทอร์โบก็ติด ไป
Can't go wrong with a little extra under the hood.
มีอะไรให้มั่งเนี่ย โอเค อันนี้ผมจำได้นะ รถล้อมันเป็นยังไง เดี๋ยวดูก่อน นี่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ สีของรถมันสีขาวป่ะ นี่นะครับ ล้อประมาณนี้แหละมั้งแต่ว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งล้อมันจะเล็กกว่านี้ <coughs> ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้จะแรงแค่ไหนต้องไปแข่งดูฮะ จืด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  โอ้ เหมือนในฟาสเลยอ่ะเราฟังเสียงกันนะฮะ งอ เสียงลั่นอยู่พอดีฮะ พอดีตัวพอดีตัว <laughs> โอเคดูเลยว่ามันจะแข่งกัน เป็นยังไงบ้างรถคันนี้นะครับ โอเคเราว่าขับไปดีกว่า วันนี้ลองขับไปดูครับอุ้ยดิฟนิดนึง ดิฟนิดนึงครับดิฟนิดนึง <laughs> ป้า โอ้โห รถเต็มเลย นะครับ มันจะแข่งผมขอปิดนั่นก่อนนะครับ เวอร์ ปุ๊บนะครับปิดรถเอาให้หมดในเมืองนี้นะครับเราจะขับแบบโล่งๆไปเลย เอาง่ายผมขับรถไม่ค่อยเก่งครับชอบชนนะครับ แรงเลยแหละ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ เราไปแต่งกันดูครับ โอ้โห รีบนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเวลาด้วยครับ เปลี่ยนเป็น2 ทุ่ม 2 ทุ่มยังเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นแฟรงกินด้วย อึ๊บอึ๊บ โอเคเป็นแฟรงกินแล้วไปดูในแผนที่มีไหมยังไม่มีนะครับเราต้องย้ายที่ก่อนนะครับ ต้องย้ายแบบนี้ไป อึ๊บ แล้วก็ดูมันขึ้นยังขึ้นแล้วนะครับนี่ โอเคไปกันเลยนะครับโอ้โหมืดเลย โอ้โหทำไมมืดจังวะ แป๊บนึงนะครับมืดไปครับ มืดไปปะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปรับเป็นตอนเช้าแล้วกันนะครับผมอาจจะปรับแสง drop ลงมานิดนึง มาแข่งกันเลย โอเคครับดอมเทอร์เมดิกุดบก เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ ที่เห็นอะไรไม่รู้ ทำไมมันออกตัวเป็นอย่างนั้นอ่ะ เอ้ยมีเกมพุ่งเฉยเลย โอเค อ้าว checkpoint ลืมอีกชิบหายแล้วไง โอ้โหเอ้ย ไม่เป็นไรต่อให้ก่อนเลย ต่อให้ก่อนเลยครับไม่เป็นไรรถแรง สุดยอด จักกู้ เอ้ยจะเสียหลักอีกรถคันนี้เบรกไม่ค่อยอยู่ด้วยนะครับ แต่แรงมากครับบังคับยากด้วย โอเคดูตูดดูตูด ดูตูด แซง โอ้ยเสียหลักเสียหลักโอ้โหพากันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเป็นแก๊งเลย ถอยดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหติดเลยงึงงักเลยทีนี้ โอ้โห แหมมันเป็นแผนไหมเนี่ยรุมเราวะเนี่ยฮะ รุมเราแน่เลยนะเห็นเราเก่งไม่ได้พวกนี้ โอเค สวยงามครับตามทันอยู่แล้วต่อให้ก่อนเลยพวกคันนี้ โอ้โหมันบัดจริงคันนี้บังคับยากมากเลยครับไม่เหมือนคันที่แล้วนะ คันที่แล้วบังคับง่ายกว่านี้นิดนึงก็นิดนึง <laughs> อย่างว่านะผมขับรถไม่ค่อยเก่งนะ ครับว่าแล้ว แต่ว่าสวยมากคันนี้ นี่ อ๋อ เละแล้วข้างหน้าเละแล้ว บัดไปเลย แซงครับแซง ออกจะแรงคันนี้ไม่แซงได้ไง ไป โอ้โหเรียบร้อยนี่ไงล่ะว่าแล้ว แย่จริงๆอายเนี่ยขับรถอย่างนี้อายเนี่ย
That's fucking crazy.
ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหน่อยพี่จะแซง โอ้โห โหนี่ดิฟสวยครับ ดิฟสวยนิดนึงแต่ว่าเสียหลักอีกแล้ว โอ้โหย หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะเว้ย มาดีๆแล้ว โอ้ไฟท้ายหายไปข้าง หัวร้อนแล้วนะเว้ยถอยไป พี่จะแซงเว้ย ต่อให้ก่อนด้วยครับดอมินิกเรา คอนเนโต้ เอายังไงเอายังไงล่ะยังไงล่ะ ต่อก็ต่อให้ก่อนอุ้ยเสียหลักเสียหลักโอ้โห ไม่เป็นไร ยังไม่ถึงเส้นชัยหรอกอีกนาน เฮ้ยไม่นานนี่ว่าอีกโค้งหน้านี่ บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว ไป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  ยังไม่จบยังไม่จบ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ อย่าเสียหลักนะดอม บอกตัวเองดีกว่านะ ไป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  โค้งหน้าเท่านั้นครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ ห้ามเสียหลักเด็ดขาดครับถ้าจะชนะ เอ้ยกลัวเสียหลักจริงๆครับ เสียงรถลั่นเหมือนกันนะครับ อึ๊บ เออ สวย ชนะเว้ยชนะเว้ย โอเค ชนะครับ วันนี้ก็มาแต่งรถคันนี้ให้ดูนะ นี่ส่งจูบให้กูเหรอ ไปพี่ไปน้อง โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับกับรถคันนี้นะครับ Charger นะครับ สวยงามจริงๆนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในการแต่งรถของคันนี้นะครับ มาคลิปสั้นๆครับวันนี้เวลามีไม่มากนะครับ โอเคถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามข้างล่างนี้นะ กดปุ่มติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ